สวัสดีค่ะ กลับมาพบรายการไม้มงคลปี สองพันยี่สิบสาม กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแล้วก็มีไม้มงคลที่ชื่อว่าต้นสาริกาลิ้นทองมาฝากกันนั่นเองค่ะ เรามารู้ความหมายของสาริกาลิ้นทองกันเลยดีกว่านะคะ สาริกาหมายถึงชื่อนกชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีเสียงอันไพเราะ ส่วนลิ้นทองหมายถึงการพูดจาคล่องแคล่วน่าเชื่อถือ ดังนั้นนะคะ คนไทยค่ะจึงนิยมปลูกต้นสาริกาลิ้นทอง ไว้ช่วยเสริมสร้างสิริมงคลนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบปลูกนะคะ ก็จะเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ เพื่อให้สามารถเจรจาหรือติดต่อได้อย่างราบรื่น และด้วยลักษณะของใบที่มีความสวยงาม คล้ายรูปหัวใจ ทำให้เจ้าของหรือร้านกิจการนะคะ นิยมปลูกสาริกาลิ้นทอง ที่เป็นต้นไม้มงคลไว้หน้าบ้านนั่นเองค่ะ